หลังจากที่ออกอากาศให้แฟนๆได้ชมกันมาได้ระยะหนึ่งก็ได้กระแสตอบรับที่ดีจากแฟนละครกันทั่วบ้านทั่วเมือง
จ๊ะ ถ้าเพ็ญจะขอฝากชีวิตของเพ็ญไว้ที่พี่ คนเดียว
เรียกว่าพลาดชมไม่ได้เลยสักตอนเดียวค่ะสำหรับละครเรื่องเรือนแพนอกจากละครจะเข้มข้นน่าติดตามแล้วแฟนละครยังได้ซาบซึ้งกับบทเพลงเพราะๆจากน้ำเสียงของกันนภัทรอีกด้วย ไม่เว้นแม้กระทั่งศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างคุณชรินทร์นันทนาคร ยังเอ่ยปากชมเลยล่ะค่ะ
เรื่องแพทดูอยู่ฮะเป็นแฟนประจำมีอยู่คนหนึ่งถึงเวลาต้องมานั่งชื่อเพชรราชวราชเขาเขาชอบเขาชอบเขาไม่เห็นเลยนะ แต่เขาติดตามเรื่องราวเขารู้ว่านี่น้องกันเป็นอย่างนี้นางเอกเป็นอย่างนี้อ่าสวยอะไรเศร้าอะไรเงี้ยน่ารักอะไรเงี้ยเขาจะรู้หมดเลย แล้วเวลามีเพลงในในในเรือนแพเขาจะตะโกนมาเลยเธอเธอมาแล้วมาแล้วแล้วเราก็วิ่งไปดูผมประทับใจนะผมผมผมเรือนแพผมได้ฟังนิดเดียวเพราะคุณเพชรราเรียกผมผมผมวิ่งมาเปิด มันไปท้ายเพลงละแต่ก็ดีแต่ก็ดีแต่ ที่ฟังเต็มเลยน้ำตาแสงใต้โอ้ เยี่ยม ฟังแล้ว เรานึกในใจโอ้โห เนี่ยเราอยากได้อะ ไม่เราอยากให้มีคนมีเพลงอย่างเงี้ยแล้วมีคนร้องอย่างเงี้ยเยอะๆมันฟังแล้วขณะผมเป็นนักร้องผมยังประทับใจเลย นี่เรื่องจริงๆน้องการร้องผมไม่ประทับใจเลยโอ้เขาทำได้ดีมากเลย